ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพามาทำ มะเขือชุบไข่ทอดนะครับไปกินกับน้ำพริกกะปินะ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับก่อนที่จะไปทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างมะเขือยาวแบบนี้นะครับ ผมใช้มะเขือยาวแบบนี้สองลูกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเลือกอ่ามะเขือที่มันสดแล้วก็ใหม่นะ ไข่ไก่สามฟองครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ส่วนผสมมีแค่นี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับเพื่อนขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมน้ำสะอาดนะครับ กะเอาเลยนะแล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะครับบีบไปเลย แล้วก็ใส่เปลือกไปเลยนะ ผมจะใช้มะนาวทั้งหมดอยู่สองลูกนะครับ แล้วก็คนครับ เตรียมไว้อย่างนี้นะ จากนั้นเราก็มาหั่นมะเขือนะครับ เพื่อนๆผมก็จะหั่นแบบนี้นะเป็นรูปวงรีนะครับแบบนี้ ก็หั่น หนาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ความหนาจะหั่นประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อที่เราเตรียมน้ำมะนาวไว้ นะครับวิธีนี้จะทำให้ตัวมะเขือของเราไม่ดำนะครับ เราก็จะแช่ในน้ำมะนาวของเราไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลาสิบนาทีเนาะเดี๋ยวเรากลับค่อยกลับมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆอ่าระหว่างที่เรารอตัว มะเขือของเรานะครับที่แช่น้ำมะนาวไว้นะเราก็มาเตรียมในส่วนของไข่กันนะครับ อันนี้ผมจะใช้ไข่สามฟองเลยนะ ซอสฝางเขียวไปนะครับประมาณหนึ่งช้อนชา ใช้แค่นี้พอนะครับ ก็ ทำการตีไข่เลย โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆพอครบสิบนาทีแล้วเนาะเราก็มาเปิดน้ำใส่ จากนั้นเราก็นำตัวมะเขือของเราที่เราแช่กับน้ำมะนาวเนี่ยนะครับ ลงไป ล้างนะครับ ให้หายตัวมะนาวเนาะ จะล้างแค่น้ำเดียวพอนะครับ แล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปทอดกัน ครับเมื่อขั้นตอนการทอดนะครับ เราก็เตรียมกระทะเนาะ แล้วก็เปิดไฟ อันนี้เปิดไฟแรงเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งนะครับ อันนี้คือแป้งทอดกรอบนะ ผมก็จะเอาตัว อ่ามะเขือของเรานะครับ ชุบแบบนี้เลย ชุบให้ทั่วแบบนี้นะ แล้วก็เคาะแป้งลง แล้วก็ลดไฟลงนะครับ ให้เหลือไฟกลางนะครับ ค่อยไปทางอ่อนนะ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็นำไข่ของเรานะครับ แล้วก็เอามะเขือชุบไข่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ทอดครับ ใช้ไฟประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันติดกันก็แกะๆแบบนี้ เหลืองก็พอแล้วนะครับ เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อน แล้วเราก็จะไปทอดชิ้นต่อไปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราทอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พักให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มันก็จะนุ่มๆนะครับ แล้วก็กรอบๆนี้ไม่อมน้ำมันนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคเพื่อนๆยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับทำน้ำพริกกะปิกินนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ยังไงก็ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ